รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับสยามรัฐทีวีอีกเช่นเคยครับวันนี้สยามรัฐทีวีเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับหลังจากปีใหม่เป็นต้นมานะครับภาคธุรกิจต่างๆเริ่มที่จะหายใจคล่องขึ้นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของภาคการเมืองที่เริ่มจะมีความสงบนิ่งเพิ่มมากขึ้นและล่าสุดนะครับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จบลงไปด้วยดี ครับเรื่องของการแพ้การชนะของการเมืองนั้นนักธุรกิจไม่ค่อยให้ความสำคัญมากนักแต่สิ่งที่นักธุรกิจให้ความสำคัญก็คือขอให้การเมืองนั้นเป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย และการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ถือว่าจบลงไปด้วยดีนะครับซึ่งภาคธุรกิจต่างๆก็เริ่มที่จะปรับทิศทางในการบริหารธุรกิจของตัวเองและหลายบริษัทเริ่มที่จะมีการประกาศทิศทางการทำธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งในบริษัทดังกล่าวก็คือบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชนนะครับซึ่งวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชนคุณธงชัยล่ำซำพร้อมทั้งทีมบริหารล็อกเล่ก็มาแถลงถึงทิศทางของธุรกิจของบริษัทล็อกเล่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ทิศทางของบริษัทล็อกเล่นั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
ในปี สิบสามเนี่ย ยอดขายเราจะก้าวกระโดดนะครับจากยอดยอดขายที่มีอยู่แล้วนะฮะ แปดพัน ล้านแล้วก็บวก High Potential ที่ว่าเนี่ย High Potential ที่ผมหมายถึงหมายถึงว่า ลูกค้าที่ใกล้จะ conclude contract กับเรานะครับหรือว่าโอกาสที่เราจะได้งานเนี่ยมีอยู่ประมาณมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ potential ที่ว่าเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยก็เป็น เป็น contract หรือว่าเป็นลูกค้าที่เรามองเห็นภาพค่อนข้างจะชัดเจน นะฮะโดยเฉพาะท่านทั้งหลายคงทราบแล้วว่ารัฐบาลเองเนี่ยมีนโยบายที่จะทำเรื่อง โครงสร้างพื้นฐาน หรือโครงการใหญ่ๆของรัฐบาลเนี่ย ซึ่งล็อกซเล่เองอยู่ในในฐานะอยู่ใน position ที่จะ เข้าไป รับงานพวกนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับโครงการสอง สองล้านล้านที่ว่าเนี่ยมันประกอบไปด้วยระบบถนนระบบรางระบบท่าเรืออากาศนะฮะ อย่างไรก็ตาม ท่านปรีชัชชาติหรือว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่าระบบรางเนี่ย จะเป็นโครงการที่ใช้เงินอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านล้านบาท นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูงหรือรถไฟฟ้า ต้องเรียนว่าใน sector นี้เนี่ย ในกลุ่มเทคโนโลยีของกุศรสนะฮะเราเป็น expert ขึ้นกับว่าเราจะได้โครงการไหนบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างโครงการ พลังงานลมนะฮะ เรา target ไว้ว่าเราจะ ติดตั้งเนี่ยถ้าถ้าสำเร็จนะครับก็อยู่ประมาณ สามสิบหก เมกะวัตต์ นะต่อเมกะวัตต์เนี่ย เราคาดคะเนว่าใช้เงินประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท นะครับดังนั้นถ้าเผื่อว่าเป็น สามสิบหก เมกะวัตต์หรือว่าประมาณนั้นเนี่ยก็ประมาณ สองพัน ล้าน แต่คง อันนี้เป็นเงิน total investment เราไม่ได้ลงคนเดียวนะครับ แล้วเราก็ expect ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินด้วย
ครับให้ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่า หนึ่งเนี่ยบริษัท แอล จี ที Loxley G-Tech Technology เนี่ยยังเป็นคู่สัญญาที่ถูกกฎหมายกับทางสำนักงานสลากอยู่ นะครับสองบริษัทเนี่ยปฏิบัติตามขั้นตอนของสัญญาทุกประการ นะครับสามในเรื่องของที่มีข่าวออกมาว่ามี vendor เจ้าอื่นเนี่ยมานำเสนอ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วครับ ผมเชื่อว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะฮะดังนั้นก็คงจะมีต่างประเทศหลาย ๆ เจ้าที่สนใจที่อยากจะเข้ามาทำ นะครับ ก็อาจจะมีการได้พูดคุยได้ติดต่อขอข้อมูลอะไรถึงเป็นกระแสข่าวอันนี้ออกมา แต่ก็ขอยืนยันว่าถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงประการใดเนี่ยสำนักงานสลากเนี่ยก็ต้องแจ้งกับทางบริษัท ซึ่งจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้สำนักงานสลากก็ไม่ได้แจ้งอะไร และข้อสำคัญที่สุดเนี่ยเราก็เป็นคู่สัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายกับทางสำนักงานสลากครับ
มุมที่เราทำประมาณการนะครับเป็นเป็นเชิง conservative เพราะว่ามันมี sensitive issue หลายเรื่องในเรื่องของการมอมเมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรามองว่าใน bottom line จะเป็นประโยชน์ต่อในภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้น base บนประมาณการทางการเงินที่เป็น conservative ตามตัวเลขที่เราเคยขายหวยมือที่เป็นหวยบนดินจริงๆนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ครับผม
นั่นก็คือทิศทางธุรกิจของบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณธงชัยครับ บอกไปแล้วว่าทิศทางการบริหารการเติบโตของล็อกเล่นั้น ปีนี้จะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท และจะมีอัตราการเติบโตจากปีที่แล้วนั้น ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งจะมีกำไรเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าการบริหารของล็อกเล่นั้นจะเป็นอย่างไร แต่เหนือสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับคุณผู้ชม สิ่งที่ หลายๆคนเป็นห่วงในเรื่องของหนี้สินนั้นทางล็อกเล่นั้นบอกชัดเจนแล้วครับว่าหนี้สินทุกอย่างนั้นเป็นหนี้สินในเรื่องของการลงทุนนะครับ เป็นการลงทุนขยายการลงทุน ซึ่งสามารถที่จะดูแลได้อยู่แล้ว และในส่วนของหวยออนไลน์ ซึ่งหลายๆคนกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าล็อกเล่จะเป็นผู้ชนะได้หรือไม่นั้น คุณธงชัยย้ำชัดเจนกับผู้สื่อข่าวว่าล็อกเล่มั่นใจว่าจะเป็นผู้บริหารหวยออนไลน์ให้กับรัฐบาลได้อย่างแน่นอน เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วสยามรัฐทีวีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ วันนี้สวัสดีครับ